หนึ่งสองสามสี่ห้า กับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับอยู่ที่วัดทับไทรนะครับ ตำบลทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้พระเดชพระคุณหลวงตา พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับเดินทางมาร่วมงาน นะครับบำเพ็ญกุศลศพนะครับคุณยายสงวนบุญวงศ์นะครับ เด้อนะครับอายุเก้าสิบสี่ปีนะครับ เป็นโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับวัดบ้านเกาบอนะครับ คืนนี้นะครับคณะสงฆ์ของวัดบ้านเกาบอจะมาร่วมสวดนะครับอภิธรรมยอดมุกนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับมีพิธีบำเพ็ญ ฌาปนกิจศพนะครับประชุมเพลิงนี่นะครับ อยู่ที่วัดทับไทรนี่นะครับ เด้อ วัดกว้างใหญ่นะครับห้าสิบกว่าไร่นะครับเนี่ย มีภูเขานะครับ นะครับพระเดชพระคุณหลวงตาพักอยู่นู้นนะครับ แต่ว่ามาถึงก็มา จอดรถตรงนี้ก่อนนะครับ เพิ่งส่งน้ำ ส่งท่านะครับฉันกาแฟ มีเดียวมีแรงก็เลยเดินมา ถ่ายภาพบรรยากาศให้ได้ดูนะครับเผื่อว่าญาติโยมทางคุ้มวัดบ้านเกาบอนะครับผู้ยัง นะครับติดตามดูจะได้รู้นะครับว่าครูบาอาจารย์ที่มานะครับพระเดชพระคุณหลวงตามาถึงที่นี่แล้วนะครับนี่ อุโบสถการประเรียนนะครับ หลังใหญ่นะครับสองชั้นนะครับนี่ เด้อนะครับชั้นล่างยังก่อสร้างอยู่นะครับชั้นบนเสร็จแล้วนะครับ นี่อุโบสถหลังเก่านะครับ มีภูเขาอยู่ด้านหลังนะครับ อ่าโยมบอกชื่ออยู่นะครับภูเขานะครับแต่ว่ากับผมอาตมาภาพก็จำไม่ได้นะครับ เป็นเทือกเขาใหญ่เลยนะครับ จังหวัดจันทบุรีนี่ภูเขาเยอะนะครับ มองไปตามหนทางที่มานะครับ <laughs> เจอแต่ภูเขานะครับ โอ้วัดร่มรื่นนะครับอากาศครึ้ม สบายนะครับหญ้าเขียวขจีนะครับ มีงานก่อสร้างด้วยนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายบริเวณรอบๆวัดให้ได้ดูนะครับ มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ วัดทับไทรนะครับ อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับ มีตอไม้ใหญ่ด้วยนะครับเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้ตะเคียนหรือเปล่านะครับ เขาสอยดาวหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเด้อนะครับผู้ใดใครก็ตามรู้ก็บอกด้วยนะครับ ภูเขาอยู่ด้านหน้านี่นะครับ โอ้ เฉียดก้อนเมฆเลยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นภูเขาเหมือนกันนะครับแต่ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับอาคารตรงนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงตาพักอยู่ด้านในนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านเมตตานะครับให้พัก ในห้องมีเครื่องปรับอากาศด้วยนะครับสะดวกนะครับ เด้อ ห้องหนึ่งเป็นครูบาอาจารย์นะครับห้องหนึ่งเป็น คนขับรถนะครับรถมาสองคันนะครับแต่ว่าคันหนึ่ง พระอาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับ พร้อมด้วยคนขับรถยังไม่มาถึงนะครับทิดหมูนะครับ นี่นะครับพักอยู่ด้านในนี่นะครับนี่ เด้อ เสียดายนะครับไม่ได้มี โอกาสได้ไปเที่ยวบนภูเขานะครับ นู่นนะครับอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดคิดว่าเป็นเขาสอยดาวนะครับ ฟัง ครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังอยู่นะครับแต่มันจำไม่ได้นะครับ ติดกับบ้านโยมนะครับเนี่ย ที่ยาวไปถึงนู่นนะครับ ปรากฏว่า นะครับ ก้อนเมฆนะครับอยู่ต่ำกว่าภูเขานะครับ ระยอดเขามาเลยนะครับนี่ เฉียดยอดเขามาเลยนะครับก้อนเมฆนะครับ เสียดายคุณภาพของกล้องนะครับถ้ากล้องดีๆจะเห็นชัดกว่านี้นะครับ เด้อ โอ้หน้าฝนอันตรายนะครับบนภูเขานะครับ เวลาขึ้นไปนี่มันจะชื้นนะครับลื่นนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายภาพวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ ญาติโยมคุ้มวัดบ้านเกาบอนะครับลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตาอุ่นใจได้นะครับมาพักอยู่ที่นี่สะดวกสบายนะครับ ครูบาอาจารย์ก็เมตตา ดูแลอย่างดีนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาว่าพรุ่งนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงค่ำๆนะครับ จะได้เดินทางกับวัดบ้านเกาบอนะครับ ฌาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วนะครับค่อยจะได้เดินทางกลับนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ